สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมอันดับที่สองนะครับสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดครับต้อนรับการมาเยือนทีมเบิร์นลี่ย์ทีมอันดับที่สิบหก ทีมที่กำลังหนีการตกชั้นอยู่นะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับจะทำการเตะในเวลา ยี่สิบ สองนาฬิกานะครับหรือเวลาสี่ทุ่มของประเทศไทยนะครับ ซึ่งคู่นี้ มีความสำคัญยังไงแมนยูต้องเอาชนะ เบิร์นลี่ย์ให้ได้เพื่อจะสามารถนำทีมนะครับ เข้า จี้ แชมป์ว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีกสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ได้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับทีมแมนยูนะครับมีแต้มตามหลังสโมสร แมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ สิบเอ็ด แต้มแต่แข่งมากแต่แข่งน้อยกว่าทีมแมนซิตี้อยู่หนึ่งนัดนะครับซึ่งคู่นี้รายละเอียดจะเป็นยังไงและสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้พวกท่านได้ฟังกันนะครับ ตอนนี้นะครับสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดรังเจอกับสโมสรเบิร์นลี่ย์นะครับ ฟอร์มนัดล่าสุดของสโมสรแมนยูนะครับแมนยูนะครับเอาชนะสโมสรกรานาดาสองประตูต่อศูนย์ในเกมเหย้าฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าแล้วก็ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับนัดล่าสุดก็เอา ยกพลไปชนะสเปอร์สามประตูต่อหนึ่งที่สนามไวท์ฮาร์ทเลนนะครับ ทีมเบิร์นลี่ย์นะครับฟอร์มหลังสุดนะครับคือแพ้นิวคาสเซิลหนึ่งประตูต่อสอง แพ้นักบุญซาแธมป์ตันสองประตูต่อสามซึ่งสถานการณ์ไม่ค่อยดีนักของสโมสรเบิร์นลี่ย์นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ แมนยูนะครับถือว่าเป็นทีมที่มีโปรแกรมค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับแล้วก็ถือว่าโปรแกรมที่ถี่ยิบมีทั้งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและก็ฟุตบอลอายูฟ่ายูโรปาลีกนะครับ ซึ่งความพร้อมของทีมของ กุนซือของโอเล่โอเล่กุน่าโซชานะครับคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ โดยมีนะครับผู้รักษาประตูครับอาจจะต้องส่ง ดีนเฮนเดอร์สันนะครับเนื่องจากดาบิดเดเคอาร์นะได้ลงแมตช์ที่เจอกรานาดาแล้วนะครับ ผู้รักษาประตูคือดีนเฮนเดอร์สันนะครับ แบ็คขวานะครับอารอนวันบิสก้านะครับเซนเตอร์ฮาฟคู่นะครับวิกตอร์ลินเดเลิฟกับแฮร์รี่แม็กไวร์นะครับแบ็คซ้ายเป็นลุคชอนะครับ คู่กองกลางครับน่าจะเป็นเฟสกับสกอตแม็กทูมิเน่นะครับที่ไม่ได้ลงแมตช์ที่เจอกรานาดานะครับ สามประสานในแดนกลางคือบรูโน่เฟอร์นันเดสครับเป็นคีย์แมนพอลป็อกบาแล้วก็มาคัสแรดฟอร์ดนะครับคู่สุดหน้าน่าจะเป็นเอลมาทาดอนนะครับเอดิสันคาวานี่นักเตะที่ถือว่าฟอร์มร้อนแรงพอสมควรครับ ส่วนกุนซือเบิร์นลี่ของกุนซือครับ ชอนไดนะครับเพิ่งจะพ่ายต่อนิวคาสเซิลหนึ่งประตูหนึ่งประตูต่อสองครับ ซึ่งตัวนี้นะครับทำให้สภาพทีมก่อนที่จะทำทำศึกกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไร้เงาเควินลองนะครับล็อบบี้เบดี้แล้วก็แอชลีย์บาร์นะครับสามแข้งที่เดี่ยมช่วยกันหมดสิทธิ์แน่นอนที่จะลงทีมนะครับ แต่นะครับ ทีมเบอร์ลี่นะครับน่าจะมาได้ด้วยระบบ สี่ สี่ สอง นะครับคือมีนิกโป๊ปแมทธิวโรตันเจมส์ทารอสกี้เบนมีเอริกปีเตอร์โยฮันกุสมุนสันนะครับจอสบานฮิลนะครับ แอชลีย์เวสต์วูดนะครับ เดอะไวท์แม็กคิสนะครับแม็กแม็กคิสวูด มาเตดวีด้านะครับถือว่าเป็นกองหน้าที่ ตัวสำคัญเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้นะครับต้องยอมรับว่ากุนซือสภาพทีมของทีมกุนซือของกุนซือโอเลกุน่าโซชาของทีมแมนยูครับเป็นทีมที่ฟอร์มร้อนแรงและหาจับหาทีมที่จะจับตัวยากพอสมควรนะครับ ถึงแม้ว่าแมนยูจะมีโปรแกรมที่ค่อนข้างทียิบแต่สโมสรแมนยูนะครับก็ทำการ rotation นักเตะแล้วก็นักเตะที่มา ลงสนามเนี่ยก็สามารถทดแทนกันได้ตลอดเวลานะครับ ซึ่งหากเกมนี้นะครับแมนยูทุบเอาชนะ เบอร์ลี่ได้ก็จะทำให้แมนยูจี้ สโมสร แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปอยู่ที่แปดคะแนนนะครับ ซึ่งจะทำให้แมนซิตี้ เล่นได้ยากขึ้นแล้วก็แมนยูก็ทำการจะจ่อไปเรื่อยๆถึงแม้ว่า ทางทฤษฎีอาจจะเป็นไปได้แต่ทางปฏิบัติก็เป็นไปได้ยากแต่แมนยูก็ต้องเอาชนะสถานเดียวครับแล้วก็เพื่อฉีกหนีสโมสร เลสเตอร์ซิตี้ให้ออกไปนะครับ ถึงว่าตอนนี้นะครับแมนยูถือว่าเป็นทีมที่มีขุมกำลังที่ค่อนข้างแข็งแกร่งและนักเตะทุกคนครับเล่นได้กันเล่นกันได้อย่างลงตัวพอสมควรนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับ ถึงแม้ว่าแมนยูอาจจะเป็นต่ออยู่มากโหพอสมควรครับแต่ระดับความมั่นใจนะครับผมให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะสโมสรเบอร์ลี่ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับ ผมเพราะแมนยูครับเป็นทีมที่เล่นในบ้านค่อนข้างดีเนื่องจากสถิติเมื่อก่อนแมนยูเป็นทีมที่เล่นในบ้านไม่ค่อยดีเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านได้ดีแต่ตอนนี้นะครับแมนยูทุกพื้นที่ต้องมีสามแต้ม เพื่อครองอันดับที่สองแล้วก็ทำแต้มจี้ไล่จ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงครับเกมนี้ครับระดับความมั่นใจครับผมให้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับและชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ นะครับ ตอนนี้นะครับ ช่องเรานะครับมีสามช่องทางครับมี Facebook มี YouTube มี Blockdit นะครับ The Mustard Seed Fc นะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์ครับช่วยเป็นกำลังใจให้ช่องเราพัฒนาช่องที่ดีต่อไปนะครับ เราจะได้อัปเดตข่าวสารฟุตบอลวิเคราะห์ฟุตบอล พรีวิวฟุตบอลรีวิวฟุตบอลในแต่ละคู่ที่มีความมันนะครับให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ในท้ายที่สุดนะครับตอนนี้เกิดสถานการณ์ โรคระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับอยากให้ทุกท่านนะครับช่วยกันเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับ เราจะรอดไปด้วยกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม